Back in the day, we used to run. Hands up, hands up. No complications, no second thought. Just hands up, hands up.
สวัสดีครับ พวกเรามาจากสถาบันเซียงซื่อหูนะครับ พวกเรามาถึงเมืองไทยเรารู้สึกว่า คนไทยใจดีมากนะครับ แล้วก็ ขอบคุณอาจารย์ที่ดูแลเราดีๆนะครับ
ก็หนูรู้สึกว่าเมืองไทยสวยมากแล้วชอบมาเที่ยวที่เมืองไทย แล้วกลับมาเมืองจีนแล้วก็มาเมืองไทยอีกค่ะ
ผมคิดว่าที่ เรียนภาษาไทยที่หอการค้าสนุกมาก เพราะว่าพวกเรามีกิจกรรมมากมาย เช่นไปเที่ยวเมืองโบราณ ไปเที่ยวตลาดน้ำ สนุกมากเลย
ที่ขอบคุณที่ได้มาเรียนที่หอการค้านะครับ แล้ว เราก็ต้องมาเยี่ยมอาจารย์อีกนะครับ
มาเมืองไทยสนุกมาก มาเรียนภาษาไทยสนุกมาก ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ พวกเราจะกลับมาเยี่ยมอาจารย์อีกครั้งนะครับ บ๊ายบาย
เวลาที่เรามามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยปีนี้ มีความประทับใจมากที่สุดก็คืออาจารย์ อยากจะทราบว่า เพื่อนๆทุกคนประทับใจอาจารย์ท่านไหนมากที่สุด
อาจารย์มกค่ะ เพราะว่าอาจารย์มกหน้าตาสวย เสียงหวาน แสดงละครได้ดีมากๆสอนหนังสือให้เรา ทำให้เรามีก้าวหน้ามากๆ โดยเฉพาะด้านฟังด้านพูด
เมษาชอบอาจารย์แก้วตาค่ะ เพราะว่าอาจารย์แก้วตาน่ารักมาก การบ้านหน่อย <laughs> แล้วใจดีมาก ขอบคุณค่ะ
นกยงชอบ อาจารย์ตวงมากที่สุด เพราะอาจารย์ตวงตัวเล็กๆแล้วน่ารัก เดินทางเร็วทำงานเร็วลายอะไรก็เร็ว
หนูชอบอาจารย์หนุ่มมาก เพราะว่าอาจารย์หนุ่มแสดงละครดีมากค่ะ เก่งมาก ขอบคุณค่ะ
หนูชอบอาจารย์บัวผันมากค่ะ เพราะอาจารย์บัวผันร้องเพลงเก่งมากค่ะ หนูชอบมากค่ะ อาจารย์ บัวผันสนุกมากค่ะ
ดิฉันชอบ อาจารย์ไก่ค่ะ เป็น เหมือนคุณแม่ค่ะ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ เป็นคนที่น่ารักน่ารักสนุกสนุกมาก
ชอบอาจารย์จักรินค่ะ เพราะอาจารย์จักรินมีความรู้เยอะมาก หล่อมาก และ การบ้านน้อยๆ
ฉันชอบอาจารย์สุนันท์มาก เพราะว่า ท่านบริษัทปริญญานิพนธ์ของหนู แล้วหน้าตาของเขาของท่านน่ารักน่ารักมากค่ะ
ดิฉันประทับใจมากที่สุดคืออาจารย์หน่อยค่ะ เพราะว่าทุกครั้งเข้าเรียนอาจารย์หน่อยก็ฝากขนมให้พวกเราค่ะ แล้วการสอนก็ตลกมาก รู้สึกว่าอาจารย์ใจดีมากค่ะ
วันแรกมาฉันหนูมาเรียนที่นี่ สั่งอาหารก็ไม่ได้ พูดภาษาไทยก็ไม่ได้ฟังภาษาไทยก็ไม่ได้แต่ตอนนี้ หนู สั่งอาหารทุกอย่างได้แล้ว ไปท่องเที่ยวด้วยตัวเองก็ได้แล้วสั่ง <laughs> ขอบคุณอาจารย์จริงๆหนูรู้สึกอบอุ่นมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ
หนูพูดภาษาไทยไม่เก่ง แต่ขอบคุณอาจารย์มาก ขอบคุณอาจารย์ช่วยหนู อาจารย์หนูรักคุณ
ตอนแรกเรามาจากประเทศจีน อาจารย์มอสพาเราไป สั่งอาหารทำสิ่งหลายๆอย่าง แล้ว ใน มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครูอาจารย์พวกเราพาเราไปเที่ยวที่ เมืองโบราณทำให้เรามีความรู้เกี่ยวกับ สถาปัตยกรรมของ ประเทศไทยค่ะ แล้ว อาจารย์หนุ่มและอาจารย์บัวผ่านพาเราไป เข้ากิจกรรม เพลงบ้านและ ละครชาละวัน และละคร เหมาเจ๋อตงกับเจียงชิงค่ะดิฉันรู้สึกว่านอกจากได้รับอิทธิพลจากพ่อแม่ คนที่สำคัญต่อพวกเราคืออาจารย์และ ครูอยู่ในสังคมของอยู่ในชีวิตของพวกเราค่ะ ต้องขอบคุณอาจารย์ทุกๆคน ที่ดูแลเราให้ดีๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
ผมต้องขอบคุณอาจารย์ทุกคนมากๆครับเพราะว่าผมมาเมืองไทย ฟังอะไรก็ไม่รู้ ทำอะไรก็ไม่ได้แต่อาจารย์ ทำให้เรารู้สั่งอาหารอย่างไร ไปเที่ยวยังไงขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์ทุกๆคนสอนผมเรียนภาษาไทย ผมมาประเทศไทย10 เดือนแล้ว พูดภาษาไทยเก่ง ไปเที่ยวอยู่ต่างจังหวัดตัวเองได้ครับไปไหนก็ได้ ขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณสวัสดีครับ
จบลงแล้ว ไม่ว่าเพราะเหตุใดก็ตาม จบลงแล้วเรื่องราวของสองเรา เพียงพอแล้ว ขอบคุณเธอที่ทำทุกอย่างให้ฉันไม่ต้องค้างคา อีกต่อไป พยายามกลั่นกรองหัวใจให้มันชัดเจนยิ่งกว่าครั้งใด กลายเป็นคำแทนความรู้สึกสุดท้ายส่งไปถึงเธอ
ทำอะไรบ้าง นี่ทำอะไร ทำดอกไม้
ฉันจะจำเธออย่างนี้ Goodbye goodbye baby ที่สุดปลายทางของเรา Goodbye goodbye my love และฉันคงต้องเดินต่อไป Goodbye goodbye baby ขอบคุณที่เคยรักกัน เข้าใจแล้ว ยินดีต้อนรับค่ำคืนว่างเปล่า ฉันมีหยดน้ำตา เป็นหมู่ดาว พยายามกลั่นกรองหัวใจให้มันชัดเจนยิ่งกว่าครั้งใด กลายเป็นคำแทนความรู้สึกสุดท้ายส่งไปถึงเธอ Goodbye goodbye my love ฉันจะจำเธออย่างนี้ Goodbye goodbye baby ที่สุดปลายทางของเรา Goodbye goodbye my love และฉันคงต้องเดินต่อไป Goodbye goodbye baby ขอบคุณที่เคยรักกัน พยายามกลั่นกรองหัวใจ ให้มันชัดเจนยิ่งกว่าครั้งใด กลายเป็นคำแทนความรู้สึกสุดท้ายส่งไปถึงเธอ Goodbye, goodbye, my love ฉันจะจำเธออย่างนี้ Goodbye, goodbye, baby ที่สุดปลายทางของเรา Goodbye, goodbye, my love และฉันคงต้องเดินต่อไป แสนไกล ขอบคุณที่เคยรักกัน